วันนี้คุณวันชัยได้อ่านพระคัมภีร์ในเวลาเช้า ถ้อยคำของพระเจ้าได้ปลดปล่อยให้เขาเข้าใจบางสิ่ง บางสิ่งได้เปลี่ยนแปลงช่วงเวลาของเขาให้กลายเป็นสิ่งที่มีความหมายไปตลอดกาล ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้ก็เพราะเขารู้ว่าพระเจ้าพูดอะไรในภาษาของเขา พระคัมภีร์ในมือของคุณวันชัยเล่มนี้ไม่ใช่ภาษาเดิม มันถูกแปลเป็นภาษาไทย เพื่อสื่อความหมายจากฟ้าสวรรค์ เพื่อนำสารสำคัญมาสู่จิตใจของผู้แสวงหา กว่า หนึ่งร้อย ปีที่ TBS ได้มอบประสบการณ์ในการอ่านพระคัมภีร์ให้กับคนไทยผ่านการแปลพระคัมภีร์จากภาษาเดิม ให้เป็นภาษาที่เราเข้าใจ ตลอดศตวรรษ TBS ได้พิมพ์พระคัมภีร์ไปมากกว่า ยี่สิบหก ล้านเล่ม ใน สี่ สำนวนแปลที่เป็นภาษาไทย รวมถึงภาษาถิ่นอีก เจ็ด ภาษา และพระคัมภีร์ภาษามือฉบับออนไลน์ เพราะแก่นแท้และแรงบันดาลใจคือข่าวประเสริฐของพระเจ้าที่ต้องเดินทางไปถึงหัวใจของทุกคนในแผ่นดินไทย เพื่อเปิดเผยให้รู้ว่าพระเจ้าคือผู้ใด ความหวังที่แท้จริงอยู่ที่ไหน เสรีภาพอันยิ่งใหญ่เกิดขึ้นได้อย่างไร ความหมายที่แท้จริงของชีวิตอยู่ตรงไหน บาดแผลหายไปจากหัวใจได้อย่างไร สิ่งใดคือคำตอบของทุกความขัดแย้ง และให้คำตอบอีกมากมายสำหรับทุกคำถาม TBS เชื่อในฤทธิ์อำนาจของพระคัมภีร์ ความสว่างของถ้อยคำพระเจ้า กุญแจที่ไขชีวิตสู่คำตอบของทุกคำถาม เราเชื่อว่าแผ่นดินของพระเจ้าและความรอดกำลังรอเราอยู่ อีกไม่นานเกินรอ ข่าวดีนี้จะไปถึงหัวใจของคนทุกคน และความรู้ของพระเจ้าจะเต็มผืนแผ่นดินไทย